อกทรงพลัง
มาแล้วเยี่ย
<laughs> มาเลย
กำลังเก็บของอยู่ก็ดันวิ่งเข้ามาฟันเกือบไม่ทัน
เข้าไม่ได้พี่
เข้าละเข้าด่านไม่ได้
ไม่เจอ ไม่เจอมันไม่เจอห้อง
เพลงอะไรวะเนี่ย
ตอนเลข
จะกลับไปเป็นนักเรียนเหรอวะ
เรียกอย่างยากไอ้เหี้ยแคลคูลัส
อืม อ่ะเข้ามาแล้วตั้งห้องละ มึงเบาคลิปได้นะ กูขี้เกียจนั่งตัด
เมียกูดูอยู่
อ๋อเมียมึงดูอยู่เหรอเออมันก็จบใครเห็นอีก
อืม
เอ้า เอ้าล้วงเฉย โอ้โห super combo 3คน
อืม
เฮ้ยคาวัต
มามาเพื่อนเพื่อน
<laughs> ทำตกใจ
เหมือนกระโดดมาตกใจมึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังไหมอุ้ยขอเพื่อนตกใจ
ไอ้พวก เพื่อนมาทีไรตกใจทุกที
เออ แม่กูตกใจเลยเมื่อกี้
อืม อ่ะ มาแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
กว่าจะมาครบ ป่ะ
เก็บโคดามะย่างอยู่ตรงนั้น
ดูอะไร ต่อดูคลิปอะไรอะ แตงโม
อืมแตงโม
ดูแตงโมแล้ว อืม
โกงสาระดาบคู่นะ อืม
มึงเบาคลิปได้นะ กูขี้เกียจนั่งตัด
เมียกูดูอยู่
อ๋อเมียมึงดูอยู่เหรอเออมันก็จบ
ไม่เป็นไร เอ้าลืมล็อก
ล็อกแล้วปะ เออเงียบกริบ ไม่คุยกันเลย
เนาะ <laughs>
<laughs>
ไว้เดี๋ยวค่อยลอง
พอเล่นมา พอเล่นมาแล้วตะกี้ อ่ะทางไหนแล้ววะ
ไว้เดี๋ยวค่อยร้องเสียงหลง
อ๋อรอไปกรีดด้วยกันเงี้ยนะ เฮ้ยมึงโดนตัวอะไรยิงวะ
ข้างล่างนี่ไง มาแล้วเนี่ย
โคตรห้าวอะ วิ่งแบบ ประกาศมาแต่ไกลว่าฉันคือใคร ใส่ไปเลย กลุ่มเชือด อืมเรียบร้อย ใครอีกใครเห็นอีก
อืม
เอ้า เอ้าล้วงเฉย โอ้โห super combo 3คน
อืมตรงนี้ก็มีโคดามะนี่นะ
เหมือนจะมี
นี่ไง
ฝั่งนู้นหรือเปล่าพี่
นี่ นี่ตรงนี้เลย
อ่ะตรงนี้แล้วเหรอ
ใช่
ไหน
โน่นโน่นโน่นนี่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 ตรงนี้
อ๋อ โอ้โหแอบสลึก รากไม้
เปิดไม่ได้นะ
อ้าว เปิดได้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อ๋อตัวใหญ่
แวบแวบ
โอ้โห
ไม่ถึง
อืม
โอ้ย อย่าลืมใช้พลัง เมจิกกับนินจากันนะ โอ้โหมันม่วงไงวะ โอ้โหมีล้อเหรอ นี่เนี่ย โอ้ย
อ๋อคอยาว อ้าวโดนซะแล้ว
มีล้อด้วยอ้าว อีต่ออยู่ไหน
อุ้ยเอา
อยู่ไหนอะ
โดนล้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อตายตรงไหนอะ ขอตื่นแล้ว
ฟื้นละฟื้นละ หาล้อมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
ซะ
เรียบร้อย อ้าวยังเหรอ
แล้วอ่ะ
มีฝั่งนี้เฉย
อ๋อ
โอเค ข่าวจั๊วแล้ว
ใช่ หมด
โอ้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  ตรงนี้ที่มันวุ่นวายวุ่นวายหรือเปล่า
ใช่เข้าไปข้างในครับ
มันก็วุ่นวายทั้งหมดอะนะ เรียบร้อย สวนตัวมันแล้วพี่
เฮ้ย
ข้างในเหมือนมีเรื่องวุ่นวาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยวุ่นจริง โอ้โอ้ ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ stamina หมด โอ้โห กี่ตัวโอ้ยผม
สี่คน ช่างเป็นความช่างสามัคคีอะไรกันขนาดนี้
นี่มันเซนไตเลยว่ะกระบวนการเซนไต
โอ้โห
อ่ะลงเลยเหรอ่ะ เอออ่ะ โอ้โอ้
Stop อ้าวตกเลย
เอ้ย รู้สึกเราจะตีเบาเกินไปแล้วนะเนี่ยเอ้ย
ตัว
ใครวะ
ตัวใหญ่ลงมา
เอ้ยเอ้ย จะตายเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมา
เฮ้ยเอา
ไม่มีนะเคาน์เตอร์ เฮ้ยเคาน์เตอร์แต่เลือดไม่ขึ้น หมดยัง
อ้าว
ยัง
มา โอ้โห จะตาย เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
มา เพื่อนเพื่อน
<laughs> ทำตกใจ
อย่างนี้กระโดดมาตกใจมึงเนี่ย เกือบแล้วเกือบแทงแล้วเมื่อกี้ ต้องไปอีกทางหนึ่งปะ
โคตร โคตรเสียฟอร์ม
ไปไง เออ
เคยดังเลย
อ๋อเปิดประตูเปิด shortcut ได้ปะเปิดกลับไปไม่ใช่
อันนี้มีหีบพี่มีหีบทางผม
อ๋อสุดทางนั้นใช่ไหม
มีของม่วงนิดหน่อย
อ๋อไหนปะไปเปิดหีบก่อน
อ๋อแล้วก็ปีนขึ้นหลังคาบ้านได้
โอ้ต่อไปอีกทางหนึ่งนะ แยกกันไปอย่างนั้นเลยเหรอ แต่ก็ตีไว้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันยิงปืนใหญ่ใส่
อืม ใช่
ยิงไปเลย
มีใครหรือเปล่า เราต้องลงตามอีกสองคนตะกี้ไปแล้วมั้ง นี่ไงมันมาแล้ว
ก็ย้อนกลับไปอ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดจังหวะ
อุ้ย
โอ้
โชคดีเคาน์เตอร์ทัน
ยเกือบ อ้าวนี่หันหลัง
เออ ต่อไปอีกทางหนึ่งนะเนี่ย
เสือ ต่อก็ไหวแหละพี่
ออกเข้าไปต่อพาเพื่อนไปสองคนอ้าวโคดามะอยู่ตรงนี้อ้าวเฮ้ย อ๋อเราต้องไปยิงจากข้างบนนี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เสียงหมาเหรอ
ได้
เสียงไม่น่าตกใจ โอ้โหเยอะเลย
เฮ้ยอ้าวสวยแล้ว
อุ้ยตายตาย
อ้าวตายด้วยโอ้ยใครหมด
ตายคู่งั้นผมฟื้นนะผมฟื้นก่อน
เอาก็ฟื้นเลยฟื้นเลย เว้นละ
เดี๋ยววิ่งวิ่งไปโล่งๆหน่อย
เฮ้ยข้างหลังไม่ตัว เฮ้ยเฮ้ย เคาน์เตอร์แล้วไม่โดนอ่ะบ้าแล้ว
โอ้ยกาแตกกาแตก
เอ้า โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังไม่โอ้ยขอเพื่อนตกใจ
ไอ้พวก เพื่อนมาทีไรตกใจทุกที
เออ แม่ ตกใจเลยเมื่อกี้ อ๋อตรงนี้ต้อง
เออ
เมื่อกี้จะเข้าไปแทงแล้วอยู่หมาแม่งมาจากไหนวะ
หมามันอยู่ข้างๆเนี่ยพี่สองตัวมัน
โอ้บ้าบอ
พื้นที่มันเปิด
เออ
ทั้งนั้นน่ะ
มีโคดามะอยู่ตรงนี้ตัวปีนขึ้นมาเอาวันนี้
ไหน
อยู่บนหอคอยข้างประตู
เออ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 
เอ้า ลบ
เอากงล้อแมวไปแดก ถ้าโถกงล้อก็ไปไหนวะ
ออกมากันเยอะๆดูไม่รู้เรื่องเลยวะ
เออ
<laughs> นี่อยู่บนนี้บนนี้
ไหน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 
ปีนนี่ขึ้นไปเอา
<laughs> ใช่เขาถ่ายรูปคุณไว้
อ้าวเฮ้ย
เอ้ามีตัวมาเพิ่มเหรอ จากไหน โอ้โห โดนเคลี้ยงอัดหลัง ไปทางประตูนี้มั้ง
เราต้องเข้าไปข้างในนี่ไงเออ
ใช่ไหมประตูนี้ใช่ไหม
โอ้ใช่อ้าวต่อไป ไล่เก็บหมดเลยเว้ยเฮ้ย
เพื่อนบอก เพื่อนจะแยกแล้ว
เพื่อนแยกทางแล้ว
เอ๊ะคุ้น
อืม
โอ้ยล้อ
ว้าว โอ้โห
เฮ้ย
นี่
อ๋อมันล่วงเลย
เอ๊ะไอใส่แต้ม แบบได้โซคอแล้วได้ พื้นชีวิตนี่มันอยู่ในซามูไรหรืออยู่ใน ไอ้นี่วะ
นั่นน่ะสิผมก็หาไม่เจอ
เออจำได้มันมีอ่ะเออ
อ้าวไอ้หนุ่มนั่นเข้าไปแล้ว อืม จริงนะ
โอ้มาเพียบ
โอเคโอเคโอเคกำลังจะไปช่วย
โอ้
ถ้ามันปอไงล่ะ ข้างในนี่หมดแล้วมั้งเนี่ย
โคดามะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอ้โหไหนฮะไหนฮะไหนฮะ
ไม่อยู่ข้างในแฮะ จำอ๋อ
เอ๊ะไม่มีหีบเลยแถวนี้เหมือนมีหีบเล็ก
เอออ๋อนั่นมันทไวไลท์ละมั้งอืมใส่จำผิด
ๆอ๋อ ต้องเปิดแบบผู้ดีนี่หว่า เราก็สับอยู่อ๋อ โคดามะอยู่ในห้องเล็กๆนี่มั้ง
อยู่นี่
อ้าวนี่ไง นึกว่าของไอ้กดเก็บของ ได้เฉย ใคร ปิกาชูอะ
อุ๊ยเวลขึ้นอีกแล้วออกไปไหว้ก่อนดีกว่า
ตัวเหม็น เออไปด้วย
เวลขึ้นแล้วขอไปไหว้ก่อน เดี๋ยวต้องกลับเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำด้วยนี่
หึ ชีวิตจริงหรือในเกมพี่
<laughs> ไม่ในเกม
<laughs> อะไรดีลง skill เหรอ นินจา
Make offering เอ๊ะฉากนี้ไอ้นี่ไปยังวะ
ลง
ฉากนี้ขอพรไปยังวะ อ๋อขอไปแล้ว
ยังเลยแฮะ
ขอไปแล้วโอเค
Material ไม่เอา
มีสล็อตกับสตีล โอ้ อ้าวเอาละใส่สล็อตใส่สตีลพร่ำเพรื่อได้เลยทีนี้
อ้าว นี่มันหน้าห้องบอสแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วไม่ว่ายนะไม่อาบน้ำกันเหรอ
ไหน
นี่ไง
ไหน อ๋อ
ว้ายมันไม่ยอม
อุ้ย
โอ้โหตายเลย
อุ้ย ใครตายวะ
ตายกันหมดไหม
ไม่หมดนะ จะมีพี่ตายคนเดียว
ว้าย
ธนุกิ
เศร้า เศร้า มันก็ช่างเลือกนะมันอยู่3คนมันก็ขว้างใส่เราเลย แม่นจริงๆ
ผมก็โดนนะพี่แต่ไม่ตาย
กำลังง้างเรากำลังชาร์จหอกผ้าหอกอยู่ไง แม่งก็แม่นมากมันก็เลือกคนขว้างสกลางกระบาลเลยเรียบร้อย
แล้วห้องซ้ายนี่ล่ะ
ซ้ายก็เมื่อกี้ไงที่เขาเข้าไป
อ้าวไม่เห็นมีอาบน้ำเลย
อ้าว
อ้าวอันนี้เข้าอีกแล้วนักรบใบ นักรบใบรีบ อ๋อใจลิงอ่ะเนี่ย
เชอรี่
โอเค ล่างเดียวเนาะ นี่เนี่ยอย่าโอ้โหจะตาย ทันได้บัฟอะไรเลย นี่ควิกเชสไงล่ะ นี่น่าจะหนาน่าดู
ระวังท่าระเบิดของมัน เอ้า
อ้าว นี่แน่เลยทุบโอ๊ย นี่แน่ตบคว่ำ
ไอ้ ของอยู่นี่ เรามีมนต์ Fire Stop Lightning Stop แล้วเว้ย
บาป ใกล้แล้วนี่นะ มันต้องโดนแมวตุ๊บตายแน่ๆเลยไอ้ลิงเนี่ย อืม เรียบร้อย
โอ้ใช้มนต์สนุกสนาน
ใช่ใช้จนครบ
ใช้หมดเกลี้ยง อ่ะเหมือนมี soul core drop แต่เสือกไป drop อยู่หลังฉาก
อ้าว
ไล่ตัวนี้ก็ขวางอยู่เก็บไม่ได้
อดกิน
เวรกรรม
เออ
ได้แต่ soul core แมวอยู่
อ่า
ปลา
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I